นี่มีโดนสไปเดอร์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาเล่นน้องอ้อยนะครับ น้องอ้อย RoV นะครับ เป็น Assassin ที่มีความรวดเร็ว เหมือนกับสไปเดอร์แมนครับ สามารถปีนป่ายกำแพงได้นะครับ มาดูกันว่าจะโหดขนาดไหนครับ เริ่มต้นมาก็โอ้โหสงสัยมันจะไปขโมย buff ฟ้าแล้วครับ ต้องบอกเพื่อนไปกันไว้ก่อน นั่นไงเจอลิงจริงด้วยครับ เจอลิงจริงด้วย เรามาฟาร์มที่ buff แดงก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ buff ฟ้าครับตัวนี้
ที่ไม่ต้องตก
ไม่ต้องใช้ buff ฟ้านะครับ
ไป
ไป ไม่ต้องใช้ mana ไม่ต้องกลัวหมดนะครับ รอแค่ cooldown เดียวครับ ก็ตีมาครับกิ้งก่าแดง
มันมาบุก
ไปครับเพื่อนกำลัง ลุมกันอยู่ตรงนู้นไม่ต้องสน ให้เพื่อนจัดการไป ให้เพื่อนจัดการนี่ ไปครับได้ first blood มาด้วยครับ ไปลุยซะหน่อย ปึ๊บนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ถอยก่อนถอยก่อนสไปเดอร์แมน <laughs> สไปเดอร์แมน buff ฟ้าหายไปแล้วโดนแย่งมาแล้วโอเค อ้าว sup ทำอะไร แทงมาทำอะไรตรงนี้มาต้อง มาครับ ตีต่อไป เก็บเลเวลไปก่อนครับช่วงแรกเก็บเลเวลไปก่อนไปครับ ระหว่างทางนี่แบบใช้ skill 2ในการเคลื่อนที่ครับจะทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ปีนป่ายแบบนี้ครับปีนป่าย เรามาฆ่าลิงกันดีกว่าลองฆ่าลิง ปุ๊บปุ๊บรอ cooldown ไหม ปุ๊บ นี่แหละ cooldown นี่ไต่กำแพงไปฆ่านะครับสุดยอดยอดเยี่ยมเลยครับ ไปครับป้อมขวายังไม่แตกครับยังไม่พังง่ายๆครับยังไม่ถึง5นาทีครับมาตีมังกรเล็กกันก่อนครับมังกรเล็กครับแล้วก็ใช้ punish เข้าไป Frostbite นั่นเอง ตรงกลางมีเลสเตอร์คอยคุมเชิงอยู่ครับมีกิลเดอร์กิลโดโดนแล้วโดนแล้วโดน ไปครับ ไปครับ ซื้อรองเท้าก่อนเพื่อน ซื้อรองเท้าก่อนครับจะได้วิ่งเร็วนะเอาแล้วครับเอาแล้วครับแพนด้าตาอยู่ข้างหลังแพนด้าอยู่ข้างหน้ายังไง ยังไงปุ๊บโดดเล่นโดดเล่น โดดเล่น ตายซะเรียบร้อยเอาอีกตัวไหม มีอีกตัวไหมไม่ทันครับไม่ถึงโอเคไม่ทัน ครับ ทีนี้เราต้องตามแพนด้าไปนะ เอ้ยถึงไหมไม่ถึงกด punish ไว้นี่ฆ่ามันเรียบร้อยครับโอ้โหเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ออกจากป้อมโอ้โดนดึงอีกโอ้โหตาย โอ้โหตายจนได้เสียค่าโง่ไปแล้วครับ เสียค่าโง่ไปแล้วครับโอ้ย เอาใหม่ครับอีก5วิก็เกิดใหม่ครับมาลิงมาลงมาเล่นข้างล่างครับ มาเล่นข้างล่างตรง Dark Slayer ครับไม่ต้องสนครับไปครับ ฟาร์มกันต่อครับปุ๊บนี่ครับการ เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วครับผม ตีครับถ้า ตีตอนแรกนี่ stack นี่จะตีเร็วครับจะตีไวครับ ถ้าไม่มี stack จะตีช้าหน่อยครับผมอย่างเงี้ยครับนี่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 จะใช้ skill หนึ่งครับ คล้ายๆ skill ของอันเลนเหมือนกันนะครับ โอเคมันมาแย่ง buff แดงเรามาต้องจัดการ buff นี่เนี่ยนี่เนี่ยลิงคิงคองนี่เนี่ยตายไหมโอ้ยโดน โอ้โดน ulti ของกิลเดอร์ไป เอาแพนด้ามาซะงั้นแพนด้ามาซะงั้น โอ้ยอย่าเพิ่งไปตามลิงเลยกลับบ้านก่อน ไปก่อน แพนด้ามาแพนด้ามา แพนด้ามา แพนด้ามาหลบก่อนหนีก่อนหนีแพนด้าก่อนหนีแพนด้าก่อนน่ไม่แน่จริงนี่หว่า ไปครับ warp ตรงนี้เลยครับ warp สไปเดอร์แมนนะครับโอ้ฉีโดนลุมแล้วจะรอดไหมจะรอดไหมฉีจะรอดไหมฉีจะรอดไหม ไม่น่ารอดนะครับอย่างนี้ นั่นไงครับโดนแพนด้าจัดการแล้วครับไม่รอดครับ ข้างบนก็ข้างบนทำอะไรกันเอ่ย ข้างบนทำอะไรกันเอ่ย ไปครับมังกรนะครับ เริ่มมังกรได้ครับมังกรก่อนเลยไปปุ่นนี่ตึ๊ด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  ตีลิงลิงลิงอยู่เลนกลางดูแล้วก็ดู ลิงกับกิลเดอร์อยู่เลนกลางครับไปดูหน่อย นี่แน่ลิง กิลเดอร์ชะตาขาดชะตาขาดนี่แน่ชะตาขาดโอเคไป กันต่อครับ อยู่กับอลิสเตอร์นี่ ไว้ใจได้ครับ โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บมี skill ล็อกด้วยนะครับเทวนาถ นี่เอาวิสด้วยเอาวิส ไม่เอาวิสเหรอเอาตัวแท้งเหรอนี่เนี่ย ulti ใส่เลยเรียบร้อยสุดยอดครับ ulti ครับจะเป็นการกระโดดถอยหลังนะครับ ไม่ได้กระโดดถอยหลังกระโดดไปข้างหน้าแต่เอา skill ไว้ข้างหลัง งงไหมครับแปลกๆอยู่เหมือนกันโอเค ไปครับ ตึ๊ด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 นี่ฟาร์มไปเรื่อยครับฟาร์มไปเรื่อยครับ ฟาร์มไปเรื่อยครับ ปึ๊บ ไปครับ ปุ๊บมันเป็นไงหมุนตัวด้วยครับหมุนตัว ตีลังกาหนึ่งหน้าหนึ่งครึ่งรอบโอ้โห สุดยอดครับ ทำได้ยังไงครับน้องอ้อย น้องอ้อยน้องอ้อยน้องอ้อยเอาอีกน้องเอาอีกเอาอีกอ่านอะไรก็ไม่แน่ใจว่าต้องอ่านว่าอะไรครับ มาตี กิ้งก่าแดงกันต่อก็ตีมังกรเล็กกันต่อนะครับผม โอเค ไปครับลุยไป ลุยไปลุยไป มาตรงกลางครับตรงอุ้ยเกี่ยวไม่โดน ต้องเกี่ยวให้โดน สิ่งกีดขวางนะครับถึงจะ เป็นสไปเดอร์แมนได้ครับเวลาเล่นนี่ให้ร้องว่า ไม่ใช่ โหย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 แบบนี้ โอเคไหมครับโอเคโอเคแพนด้ามังหลังแพนด้ามังหลัง ระวังระวัง โอเคอุ้ยเกือบโดนดึง โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งครับ สุดยอดครับมาเอาคลิปต่อครับ มาเอาคลิปกันต่อครับ โอเค ตีคลิปไปเรื่อยครับ นี่เอาป้อมดีกว่าเอาป้อมดีกว่าป้อมจะแตกแล้วป่ะ ป้อมจะแตกแล้วไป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  ตีคลิป ตีป้อมครับตีป้อมโอเค ไปละ ดักฟ้าฟ้านู้นละ ปึ๊บไม่มีครับไม่มี หายไปไหนไม่ทราบหมุนไปสองรอบนี่มันสไปเดอร์แมนหรือเปล่าเนี่ย นี่แน่นี่แน่ ulti สิเรียบร้อยเรียบร้อยไหม โอ้โหเรียบร้อยครับ ulti ไปแล้วเรียบร้อย เกือบไม่รอดนะครับโดนดูดนี่ อาการสาหัสนะครับ ไม่ก็ถึงตายเลยเดียวโดนลุมตายครับ นี่ครับ สุดยอด assassin แห่งปีครับนี่ครับ น้องอ้อย ปั๊บปั๊บตีมังกรช่วยมันตีมังกรครับตีมังกรตีมังกรหน่อยเพื่อนตีมังกรหน่อย ผมก็ต้องตีตายอีกอะตีตายทุกทีเลยครับสุดยอด ครับเจอกิลเดอร์นี่ครับกิลเดอร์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  ไปครับ ยังไงต่อฆ่าอีกตัว โอเคเรียบร้อย double kill แล้วเรียบร้อยโรงเรียนจีน นี้จบได้หรือยังครับจบได้หรือยังยังไม่จบครับมาหาประสบการณ์กันต่อไปอ้าว ลด cooldown เรียบร้อยโอเคว่าฟ้า ฟ้านั่นเองครับ ลูกกิ้งก่าทอง โอเคนี่แน่เป็นไงสไปเดอร์แมนชัดๆอย่างเงี้ยปุ๊บฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อครับ ฟาร์มต่อข้างบนไม่มีใครดูเลยครับด้านซ้ายบนนี่ไม่มีใครดู map เลยครับ โอ้โห ยังไงยังไง ยังไง ยังไง ยังไงวะไปครับไป นี่เคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อนครับเคลียร์ creep เคลียร์ creep โอเค creep นะครับอันดับ1เคลียร์ creep อันดับ2ตีป้อมครับอันดับ3ค่อยตีฮีโร่ครับ โอ้โหเจอคนแบบนี้นี่ แย่นะครับถ้าเจอแบบ ไม่ยอมตี creep อ่ะไปตีไม่ยอมตีป้อมอ่ะจะไล่ล่าคนอย่างเดียวนี่ก็โอ้โหจะไปบวกกันถึงไหน โอเคได้มาแล้ว buff ฟ้าไปครับ ป้อมนี้แตกจนได้ไม่ดูแลรักษากันเลยตั้งแต่มีคำว่าสลับเลนเนี่ย นี่สลับเลนแล้วก็ ตึ๊ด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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค สลับเลนแล้วก็ไม่ยอมดูป้อมกันนะครับป้อมแตกแล้วไปเติม เสริมทัพกันหน่อยครับ ข้าคืออ้อย อ้อย <laughs> อ้อยหรือเอาอีกก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่คนจะเรียกครับ อยู่ก็ชื่อออยก็ไม่แน่ครับ ยังไงยังไง ยังไงเมื่อกี้มีตัวดึงตัวมาดึง โอเคไป ไปครับ Legendary ไปเดินไปเอา buff ฟ้าก่อนอ๋ออย่าเพิ่งเอาฟ้าเขาบวกกันแล้วบวกกันแล้วจัดการไปเลยครับจัดการวิสเสร็จเรียบร้อยครับ Legendary อีกตัวหนึ่งแล้ว โอเค โอเคเดินไปเรื่อยครับเดินฟาร์มไปฟาร์มมังกรกันครับฟาร์มมังกร มาช่วยกันยิงฉีมาช่วยกันตีครับโอเคเรียบร้อยโรงเรียนจีน มังกรครับตายเป็นที่เรียบร้อยครับอันนี้หมุนเล่นครับหมุนเล่น <laughs> กดไม่ลงครับกดไม่ลงนะโอเค โอเคไปครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งฟาร์มให้มันเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ยืนทำอะไรครับ ยืนทำอะไร ไป รอ buff ฟ้านั่นเองปั๊บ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  ได้มาตัวแล้วครับ ได้มาตัวแล้วครับเลือดก็ไม่เอาเจ้านึกได้ว่าเลือดเอาเลยไปหยิบ โอเคไปหายไปไหนกันนะฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามหายไปไหนกันนะปั๊บปั๊บปั๊บ มังกรเล็กก็ได้ มังกรเล็กก็ได้ กดอีกที กดอีกที ไม่กดครับตีของก่อนแล้วตีของแล้วตีของแล้ว ตีของไปเรื่อยๆครับตีเรื่อยๆครับเราเป็นตัวแท้งอยู่แล้วตัวแท้งกับตัว damage นะครับ โอเคเรียบร้อย ตีนกไปครับเพื่อ ซุ่มดูฝั่งตรงข้ามว่าอยู่ตรงไหนนะครับอย่างบางที ฝั่งตรงข้ามอยู่ไกลๆจะมองไม่เห็นนะครับ อันนี้เราใช้ไฟครับใช้ไฟช่วยนี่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  อันติออกมาเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแพนด้าแพนด้าแพนด้ารอดได้ครับ แพนด้ารอดได้ครับ มาครับรวมกลุ่มได้ยัง รวมกลุ่มได้ยัง รวมกลุ่มได้ยัง โอ้โหตุ๊ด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 นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยไปต่อครับ ยังไงก็ต้องไปต่อครับ โอ้โห ไปครับตีนกต่อ ตีนกกันก่อนไปครับเดินตามแวนไป เดินตามแวนไป เรียบร้อยครับป้อมพังเรียบร้อยมาอีกป้อมหนึ่ง ป้อมที่เหลือสองอันนี้อันไหนจะพังก่อนครับอันลิงนี่เนี่ยลิงเรียบร้อยลิง เรียบร้อยโรงเรียนลิงนะครับ โอเค มาป้อมบนต้องพังแน่ๆปุ๊บมาแล้วครับทาซานโหยโอ้โหยังไม่ทันหิ้วเลยครับโดนทุบตายไปก่อนแล้วครับโอ้โหไปหมีแพนด้า โอ้โห โดนทุบตายเละเทะไปแล้วครับเละเทะต้องรอเกิดใหม่ครับ30 วิ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ตายซะแล้ว ประมาทครับประมาท ประมาท ต้องลองใหม่ครับต้องลองดูใหม่ครับ14 13 2 11 10โอเค ยังไงครับเช็คคลิปก่อนเช็คคลิปก่อนปั๊บปั๊บปั๊บโอเค รีบตามไปครับ รีบตามไปให้ครับ โอเคไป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 โดนละโดนละซิลิก้าก็โดน ปึ๊บเอาลูกมันมาตั้งแต่เมื่อฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันอีกตัวอีกตัว โอ้โห โอ้โหยิงยิงแทงก็ไม่เว้นครับแทงไม่เว้น นะครับ แทงก็ไม่เว้น เรียบร้อยDark Slayer เหรอ แต่เรากำลังจะมาบุกนะครับ เรากำลังรอ creep นะครับเรารอ creep อยู่ครับ creep นะไม่ใช่คลิปเอ้า ตายซะแล้ว ตายซะแล้วโดนล้วงตายซะแล้วเพื่อนเราโอเคกระโดดขี่สิงโต โอ้โหไม่ใช่สิงโตไม่ใช่สิงโตดูผิดตาฝาดครับขอโทษทีนะครับขออภัยด้วยครับ เอาใหม่เอาใหม่ นะอดูอินอยู่กับ carry ครับ carry ทำ แครี่ครับนี่ตีป้อมตีป้อมแตกไหมแตกครับแตกครับแต่ฝั่งตรงข้ามตีเราไม่แตกครับโอ้โห ไปต่อครับไปต่อไปต่อ
คลอง
ไปต่อคราวนี้ ตายอีกแล้วมีสิทธิ์แพ้เนี่ย แต่เราต้องใจ
ปล่อยนี่
สู้ใจฮึด โอ
อย่าเพิ่งยิง
เคเริ่มเลยไหมคลองเอาเลยคลองครับคลอง เริ่มคลองแล้วครับ เริ่มคลองเลย
เร็วกว่านี้
โอเคสวยครับสวย
ช้าว่ะ
ตึ๊ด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 
อุ้ยเลือดเต็มเลย
โอ้โหสุดยอดครับเป็นการไต่ราวเหมือนสไปเดอร์แมนจริง โอ้โหอย่าเพิ่งเดี๋ยวยุ่งกับตัวแกร็กนะครับตัวแกร็กนี่เราใช้อันติก็ยังดึงเราได้อยู่ดีโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ ใช้ตัวอื่นนะครับผม มา ไปครับสไปเดอร์แมนจริงมาเอาวูคองครับวูคองครับนี่แน่สู้เหรอตายซะ เรียบร้อยเรียนลิง ไปครับไปครับ
เฮ้ยเฮงทำไรเฮง
ปั๊บปั๊บปั๊บไปครับรวมกลุ่มตรงกลางดีกว่า รวมกลุ่มตรงกลางดีกว่าไปครับเช็ด ปึ๊บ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 อันติใส่ปึ๊บ เกือบแล้วไปครับ ไปครับลุยครับลุยครับคราวนี้ต้องจบครับคราวนี้จบไหมจบไหม จบไหม จบไหม จบไหมครับจะจบไหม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 โอ้โหเล่นชิงช้ารอด้วยนะครับผมสุดยอดนี่มันการเดี๋ยว ชัดๆเลยนะครับผม สุดยอดอ่ะตีป้อมให้แตกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
ยังไม่กลับครับ